ถ่ายภาพนิ่งกันนะคะ แล้วก็มาดูลุคเปลี่ยนลุคกันว่าในซีรีส์เราจะประมาณไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ถือว่าเป็นการได้มาเจอกันอีกครั้งหนึ่งที่มาเจอพี่ๆนักข่าว น้องๆนักข่าวนะคะ ก็สนุกสนานกันค่ะ วันนี้เดียน่าเป็น อะไร
มาช่วยแบบว่า มาช่วยแบบว่าเขาเรียกไงบิวแล้วก็ให้เขาแบบ pose กันได้แบบสบายขึ้น เพราะเราก็เข้าใจว่าแบบแรกๆเราอาจจะไม่รู้ว่าจะ pose ยังไงดีให้ดูดีอย่างเงี้ยค่ะ ก็พยายามแบบหา reference มาให้เขาเขาจะได้เห็นภาพแล้วก็ทำตามได้ง่ายขึ้น เพราะบางทีคิดเองเงี้ยเราก็คิดไม่ออกนะ เราเข้าใจ
นึกถึงเวลาตัวเองถ่ายอะเนาะ
ใช่
เดียน่าเป็นผู้จัดร่วมด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ร่วมแบบเล็กๆค่ะอันนี้คนใหญ่คือพี่ย่าค่ะ
เปอร์เซ็นต์พี่ย่า
เอ้ย
กี่เปอร์เซ็นต์เนี่ยกำลังจีบให้เอาเยอะกว่าเดิม
แทบจะนับไม่ได้เลยแหละ
<laughs> จีบให้เอาเยอะกว่าเดิมอยู่ค่ะ
เออทำไมถึงดึงน้องเดียน่ามาร่วมด้วยคะพี่ย่า
ก็จริงๆก็สนิทกันอยู่แล้วอะค่ะ แล้วก็พอเรามีโปรเจกต์ก็เหมือนคุยกัน แล้วก็น้องเดียน่าเขาก็มีไอเดียเป็นสมัยใหม่กว่าเราอะเนาะเขาก็จะมีไอเดียนู่นนี่นั่นก็ชวนมาทำด้วยกันเลยดีกว่า เพราะว่าเดียน่าเองก็โตอยู่ในอายุที่แบบ ก็เนาะควรที่จะทำอะไรที่เป็นของตัวเองแล้วอะไรอย่างเงี้ย จะได้โตขึ้นอีกขั้นหนึ่ง
ค่ะก็จริงๆถือว่าแบบร่วมแบบเล็กๆมากๆแต่ว่าก็ดีใจเพราะว่าอยู่กับพี่ย่ามานานก็เห็นว่าเขาตั้งใจกับโปรเจกต์นี้มากก็รู้สึกว่าเราก็อยากจะช่วยอะไรที่เรารู้บ้างอะไรที่แบบใหม่ๆเราเห็นในยุคนี้ค่ะก็พยายามเอามาเติมเอามาใส่ให้มันแบบได้แบบเต็มที่แล้วก็ดู perfect มากที่สุดนะคะ
ความพร้อมของเราตอนนี้ไปถึงไหนแล้วพี่ยา
ตอนนี้เหรอคะ ตอนนี้ก็ทำเวิร์กช็อปกันไปเยอะพอสมควรทั้งเรื่องการเรียน acting นะคะ แล้วก็เรียนกับครูเล้งด้วย เพราะว่าในซีรีส์เราจะมีการโชว์กายกรรมก็เลย ค่ะ
เปียงยาพี่ย่า
ค่ะ
ใช่
ผาดโผนใช่ค่ะ โดยที่นักแสดงเราจะให้เล่นเอง ไม่ใช้ stand in คือณตอนนี้ในเรื่องเนี่ยที่จะเน้นในการกายกรรมก็จะมีโชกุนกับเฟิร์สนะคะ แล้วก็คนที่เก่งที่สุดก็จะคือคนนี้ค่ะ น้องซันของเราค่ะ ส่วนน้องๆเนี่ย จะเป็นโชว์เดี๋ยวครูเล้งจะมาสรุปอีกทีนึง แต่ที่แน่ๆ มันก็จะมีการเต้นกันอะไรอยู่แล้วค่ะ แต่ว่าเดี๋ยวต้องถามความสมัครใจด้วย ว่าใครอยากเล่นอุปกรณ์ เพราะมันต้องอยู่ที่ความสมัครใจด้วยค่ะ เพราะว่าเวลาเล่นนี่มันทรมานเนาะ
มันต้องลงทุนแบบ
ใช่ ตอนนี้นาธานก็เรียนอยู่ด้วย ก็เรียนแต่ว่าในเรื่องอาจจะเดี๋ยวดูอีกทีว่าจะมีโชว์หรือไม่มี
บทตอนนี้ลงตัวหมดยังคะพี่ย่าบทละครบท
บทตอนนี้กำลังขัดเกลากันอยู่ค่ะ ก็น่าจะออกมาเป็นจริงๆมันเป็นรูปเป็นร่างแล้วล่ะ แต่ว่าเรายังระดมความคิดกันช่วยกันว่าแบบเอาอยัางไงให้มันแบบโอเคที่สุดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ตอนนี้มาเป็นคู่ยังไงบ้างครับพี่ย่า
position คู่
เออเป็นแต่ละคู่แต่ละคนอะไรเงี้ย
จะวุ่นวาย
ก็มันก็มีความสับสนบ้างนิดนึงในเรื่องนะคะ ก็ที่แน่ๆก็สองคนนี้เขาคู่กันอยู่แล้วใช่ไหมคะ แล้วก็ สองคนนั้นก็เดี๋ยวรอติดตาม ส่วนสามคนนี้ก็เดี๋ยวรอดู <laughs> ว่าจะมีอะไรยังไง ค่ะ
น้องๆเฟิร์ส
ครับ
คู่เราสำหรับคู่เราเองได้อ่านบทได้เห็นบทแล้วเนี่ย
ก็ยังเลยครับผมเพราะว่าตอนนี้เราก็รอกันอยู่เนาะก็อยากเห็นบทตัวเต็มแล้วครับผมว่าเป็นยังไงบ้าง เราก็ได้รู้คร่าวๆว่าซีรีส์เราจะเป็นยังไงตอนแรกที่เราเข้ามา cast อะไรอย่างเงี้ยครับแต่ตอนนี้ก็น่าจะปรับปรุงอย่างที่พี่ย่าพูดว่าอยากให้มันสมบูรณ์ที่สุดนะครับครับผมตอนนี้พวกเราก็เตรียมตัวแบบเวิร์กช็อปผมกับพี่โชก็แบบเรียนกับครูเล้งเรียน step อะไรอย่างเงี้ยครับก็กำลังพัฒนาตัวเองอยู่ครับ
ตอนเวิร์กช็อปเป็นไงบ้างคะ ด้วยกัน
ตอนเวิร์กช็อปก็สนุกดีครับแต่ว่า <laughs> มันก็เหนื่อย
ค่อนข้างทรมาน
ยากไหมคะการแบบปีนผ้าอะไรอย่างยากไหม
ยาก
โอ้ผมตอนแรกตอนผมดูพี่ย่าเล่นผมก็แบบ น่าจะทำได้นะ <laughs> พอเล่นเองเท่านั้นแหละครับ ตอนนี้ยังไม่ถึงไหนเลย
จริง
กำลังแขนกำลังขาไหวไหม
กำลังฝึกเพื่อให้ไหวครับ
แต่ว่าต้องบอกว่าอย่างเด็กผู้ชายเขาจะแรงเยอะ เพราะฉะนั้นจะไปได้เร็ว จะเร็วกว่าผู้หญิง แต่ว่าคือก็จะต้องเล่นอุปกรณ์ที่มันไม่ได้อ่อนช้อยมาก เหมาะกับผู้ชายอย่างเงี้ยค่ะ
อันนี้คือไฟบังคับใช่ไหมครับใช่ไหมครับ
ไฟบังคับค่ะสองคนนี้คือไฟบังคับไม่มีสิทธิ์เลือก
อีกคู่หนึ่งลูก
ค่ะคู่
นาธาน
ครับผม
เรื่องนี้รับบทเป็นใครอะไรยังไงบ้างคะ
ครับ ก็ แป๊บนึงนะครับ
เดี๋ยวไม่ถึงจัดนะ
ครับ
เดี๋ยวไม่ถึง
ก็
แป๊บนึง
ได้ไหม
นะ โอเค สวัสดีครับนาธานนะครับรับบทเป็นดีเจเจมส์ครับ
ผมซันนะครับผมรับบทเป็นเกรซครับ
อือหือ
สองคนประมาณไหนคะเรื่องนี้
ก็
บอกดิแม่
ไม่ดีกว่า
เฮ้ย
เดี๋ยวค่อยดูก็
มันค่อนข้างที่จะแบบ
มันซับซ้อน ใช่ใช่มันเป็นเรื่องที่อธิบายยากนะครับ
เป็นคู่ที่แบบว่าความสัมพันธ์อาจจะซับซ้อนนิดนึง
ใช่ครับ คือต้องใช้ sense ในการ สัมผัสว่ามันเป็นยังไงจริง ๆ นะครับ
ใช่
ใช่ เพราะว่า
เพราะว่าถ้าเกิดเฉลยแล้วจะไม่สนุกเนาะ
ใช่ใช่ใช่เออ
ที่เห็นบทออกมาคร่าวๆแล้วเป็นยังไงคะ
ยังไม่เห็น
ไม่ แต่ว่าพอที่จะแบบมีไอเดียบ้างนะครับ ก็สำหรับผมก็เป็นดีเจของร้านนะครับ แล้วก็ส่วนเกรซก็จะเป็น dance ไม่ใช่แดนเซอร์เป็นนักกายกรรมที่เป็นตัว
เป็น host เป็น host
เป็น host ใช่ครับ
มันต้องฝึกซ้อมอะไรก่อนไหมนะเวลา
โอ้โหต้องครับ
แสดงต่างๆด้วย
ครับก็ฝึก step นะครับ แล้วก็มีแบบโหนผ้า
พื้นฐานร่างกายพื้นฐานร่างกาย
หวังว่าสักวันหนึ่งผมจะ ตัวเท่าพี่สันได้
<laughs>
ไม่แน่อาจจะแบบ
แป๊บเดียวเว้ยแป๊บเดียว
อาจจะทันซีรีส์นี้ก็ได้
แต่ทักษะด้านการเต้นของเรามีเยอะพอสมควรนะ
เรื่องเต้นนี่ <laughs> ไม่เท่าไหร่ครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าซ้อมแป๊บเดียวนี่คือแบบว่าได้เลยครับผม
ต้องลองก่อน
ได้
ใช่ใช่
ของซันนี่เขาจะกายกรรมเขาจะกายกรรม
เขาเป็นครูสอน
อ่า
ใช่ไหมเอามาใช้ได้ไหม
ยังไม่ถึงขั้นสอนแต่ก็แบบแต่ก็เล่นเล่น
เอาผนวกเข้ามาในการแบบ
ใช่ใช่ครับ
กรรมยังไงบ้าง
ก็เรื่องนี้มันเป็นแบบต้องทำโชว์เนาะพื้นฐานร่างกายคือแบบมันต้องมาอันดับหนึ่งอยู่แล้วใช่ครับเพราะว่าไม่นั้นบาดเจ็บทีมันก็แบบจะยุ่งยากแล้วก็คือมันต้องฝึกหลายอย่างอะฝึกทั้งสมาธิทั้งแบบทั้งพื้นฐานร่างกายจิตใจหลาย ๆ อย่างครับผม
จากสามหนุ่มฝั่งนี้บ้าง
อ่า ไม่
ก็หมด
หมดไหมหมดปะ
มาแล้ว
ได้อ่ะมีอีกนะ หมดไหมคะ
ใช่จ้ะ
เป็นผู้จัด
นะคะเดี๋ยวไม่ได้ยินเสียงค่ะอ่ะให้หันอ่ะเดี๋ยวบังช่องอ่ะโอเค ได้ไหมโอเค
ได้ครับ
ฝั่งนู้นก็คือเราสองสามคนใช่ไหมฮะ
เราสองสามคน
สองสามคน
ต้องรอติดตามครับ
อันนี้น่าสนใจ
spoil ไม่ได้เลยเหรอคะ
ก็ฝั่งนู้นเขาบอกว่าค่อนข้างที่จะเข้าใจยาก ฝั่งนี้ยากกว่า ยากกว่า
ยากกว่า แล้วก็ฝากติดตาม love scene กับ NC ด้วยครับแล้ว
โอ้โหอย่างนี้เหรอ
อุ๊ยต้องไปเพิ่มในบทแล้วล่ะ
แสดงว่าฝั่งนี้เราแซ่บไฟลุกแน่นอน
แน่นอนครับ ต้องรอ
เอาน้ำมันมาราด
ติดตาม อืม
โอเคก็คือต้องเวิร์กช็อปเตรียมตัวยังไงนะคะฝั่งนี้
ก็เวิร์กช็อปเรื่องการแสดงนะครับ
ครับผม
นี้ครับ เรื่องกายกรรมก็กำลังจะเวิร์กช็อปครับผม
อ่ะรับบทเป็นใครยังไงบ้าง
ในเรื่องรับบทเป็นอะไร
ผมฉลามนะครับผมรับบทเป็นเคนครับ
ครับผมซีเกมนะครับ รับบทเป็นเซจิครับ
ครับผมเนปจูนนะครับ รับบทเป็นเจแปนครับ
แล้วในเรื่องแต่ละคนทำอ่ะเจแปนเป็นอะไรในบาร์โฮส
อย่างเจแปนเนี่ยก็จะเป็นเขาเรียกว่าเป็นเด็กเสิร์ฟครับเป็นเพื่อนของตัวพระเอกในเรื่องอะครับ แล้วก็จับพลัดจับผลูเข้ามาในบาร์แล้วก็ทำให้มาเจอกับพวกเขาทั้งสองคนนี้ครับ
ครับผมครับผมส่งผมสองคนก็เป็น host ครับผม
ครับ
ซีเกมเป็นอะไรคะ
ก็เป็น host เหมือนกันครับผม
ในเรื่อง
ใช่ในเรื่องครับในเรื่อง
ในเรื่องครับ
มีสตันอะ
อ๋อ
สามคนนี้ความสัมพันธ์เป็นยังไงคะมันมีความสัมพันธ์พัวพันกันยังไงในเรื่องได้อ่านโครงคร่าวๆกันแล้วหรือยัง
ก็ตอนนี้ก็ตามที่บอกเลยครับผมกำลังขัดเกลาอยู่
เดี๋ยวนะ
เห็นบทแล้วใช่ไหมพี่ย่า
เห็นแล้ว คือฝั่งเนี้ยเห็นแล้วแต่ฝั่งนี้ยังไม่เห็นเท่าไหร่เพราะว่าเรากำลังแบบทำให้มันใช่ค่ะ แต่ว่าก็จะเป็นเรื่องราวที่แบบมีความวุ่นวายเกิดขึ้นระหว่างสามคนนี้
อย่างที่เรา spoil ว่ามี NC ดุมาก
เออ
NC ดุนี่คือเขาพอรู้ตัว
อันนี้คือน้องขอหรือว่ามันมีอยู่แล้ว
ในเมื่อเขาพูดวันนี้เดี๋ยวจัดให้
ต้องเตรียมใจไหมคะ ถ้าต้องมี NC กันเล่นกัน
ก็ไม่ครับผมเพราะพวกผมแบบสนิทกันอยู่แล้วครับเพราะเราเวิร์กช็อปกันมาต้องแบบหลายเดือนแล้วเนาะใช่
เจอกัน
แล้วก็ไปเที่ยวไปหัวหินไปอะไรกัน
ซีเกมจะขี้อาย
อ่า
อายมากเด็กสุด
เพราะน้องเด็กสูตร
ละลายพฤติกรรมน้องยังไงฮะ
โอ้โห
ก็นี่พาไปเที่ยวหัวหินไงพาไปหัวหิน
ซึ่งอันนี้
ซับซ้อนอีกแล้ว
ครับผม
ก็ฝากด้วยเนาะ
ครับ
มา
เราช่วยถือมา
เดี๋ยว
โอเคน่าจะได้
ได้ไหม
ได้ได้ได้
ค่ะ
ซีรีส์แล้วฝากน้องๆด้วย
ค่ะก็ฝากซีรีส์นะคะเรื่อง Deep Night The Series คืนนี้มีแค่เรานะคะ ก็เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับบาร์โฮสที่ทุกวันนี้เราก็จะเห็นตามสื่อเนาะแล้วก็ TikTok อะไรอย่างเงี้ยเราจะเห็นภาพความเป็นบาร์โฮสซึ่งหลาย ๆ คนก็อาจจะมองภาพว่า เอ๊ะมันเป็นการผู้ชายที่เขามาขายหรือเปล่าในลักษณะทางนั้นน่ะแต่เราจะสื่อในมุมอีกมุมหนึ่งที่อยากที่จะให้ทุกคนรู้ว่าสถานที่แห่งนี้มันเป็นสถานที่ที่ให้ความสุขกับคนที่เข้ามาเที่ยวแล้วเราไม่ได้ขายบริการทางเพศนะคะ แล้วก็ใครที่เข้ามาก็จะมา happy กับพวกเรา แล้วก็เป็นบาร์โฮสที่ไม่เหมือนที่อื่น เพราะว่าเราจะมีการแสดงกายกรรมให้กับคนที่มาเที่ยวในบาร์ของเราค่ะ ซึ่ง host แต่ละคนก็จะต้องมีความสามารถเฉพาะตัว แล้วก็ตัวนักแสดงเองทุกคนก็ตั้งใจกันมากๆค่ะ แล้วก็เหน็ดเหนื่อยกัน กว่าที่จะได้โชว์แต่ละโชว์มันไม่ง่ายเลยค่ะ มันใช้เวลาเป็นเดือน น้องๆต้องซ้อมกันทุกวัน แล้วก็โดนครูเล้งแบบทรมานทรกรรม <laughs> ขั้นสุดค่ะ โดยที่เรื่องราวของเราก็จะมีเนี่ยค่ะอย่างที่เห็นก็จะเป็น 3 คู่ นะคะ แล้วก็ส่วนฝั่ง3คนเนี้ก็จะมีเรื่องราวเกิดขึ้นให้ตื่นเต้นกันว่าแบบเอ๊ะมันจะลงเอยยังไงแล้ว3คนมันยังไง ก็อาจจะมีพลวันกันนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ส่วน ตัวพระเอกกับนายเอกของเราก็จะมีเรื่องราวที่แบบ ให้จิ้นกันเรื่อยๆนะ แล้วก็ส่วนฝั่งของนาธานกับซันก็ อาจจะให้ลุ้นกันว่าเอ๊ะเขาจะลงเอยยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เป็นเรื่องราวสนุกสนุกใช่
มันจะจบยังไง
อืม
ค่ะ
เรียกว่า host ของเราบาร์โฮสของเราคือครบรสแน่นอนพี่ย่า
ครบรสแน่นอนค่ะ ตอนนี้กำลังพยายามขัดเกลาบทให้มันแซ่บที่สุด สนุกที่สุด แล้วก็ให้มันลงตัวที่สุดค่ะ
keyword หลักของเราคือต้องตั้งใจเปลี่ยนเรื่องมุมมองของอาชีพด้วยไหมคะพี่ยา
ใช่ค่ะ เราต้องการเปลี่ยนมุมมอง เพราะว่าหลาย ๆ คนก็อาจจะมองภาพบาร์เนี้ยไม่ดีคือในฐานะที่เราคือในเรื่องเราจะเป็นเจ้าของด้วยอะค่ะ แล้วก็มันก็จะมีภาพที่แบบ
อืม
ที่คนมองไม่ดี
อืม
เราก็จะพยายามสื่อว่าบาร์ของเราเนี่ยเป็นบาร์ที่ให้ความสุข แต่ว่าเราไม่ได้ขายบริการทางเพศ
อืม อ่า
อยากให้เปลี่ยนมุมมองกันใหม่เนี้ยค่ะ
อ่า
ส่วนในนั้นก็จะมีเรื่องราวพลวันความรักความอะไรแล้วแต่เนาะ
ใช่ ใช่ค่ะ
อืม
ใช่
มีช่องหรือยังคะยังไงติดตาม
ตอนนี้จริงๆอ่ะมันมีแล้วล่ะแต่ว่ายังไม่ได้ถึงขั้นเซ็นสัญญาตกลงเป็นกิจลักษณะค่ะ ก็เลยยังอุบไว้ก่อนดีกว่าแต่ว่าต้นปีได้ดูกันแน่นอนค่ะ
อืม
มีช่องแล้วอาจจะออนไลน์ด้วยไหมคะพี่ย่า
ออนไลน์ด้วยค่ะ แล้วก็ช่องด้วยค่ะ
ด้วยความแซ่บเลยต้องมี uncut อะไรอย่างงี้ด้วยไหมคะ
uncut ต้องมีแน่นอนค่ะ
เห็นยัง
จัดหนักเลยค่ะ
มี มันมีเยอะด้วย
มีค่ะ
จะลงกำกับเองไหมคะพี่ย่าคะ
พี่เหรอคะ ก็คงจะมาช่วยมากกว่ากำกับเองกำกับไม่เป็นหรอกแต่ว่าก็คือในซีนสำคัญสำคัญนะคะ เราก็อยากอยู่อยากดูว่าแบบมันจะยังไง การแสดงเนาะมันก็ต้องช่วยน้องๆกันนิดนึง เพราะว่าบางคนก็ใหม่มากอะใหม่มากจริงๆอะค่ะ
แต่พี่ย่าก็เล่นด้วย
เล่นด้วยค่ะ พี่เป็นเจ้าของ ใช่ ไม่รู้เดียน่าจะเล่นหรือเปล่า
โอ้ยให้น้องๆได้เฉิดฉายด้วยค่ะ
จะมีหนิงหนิงปณิตาก็เล่นด้วยค่ะ
พี่หญิงเล่นเป็นอะไรคะพี่ยา
พี่หนิงเล่นเป็นเพื่อนสนิทพี่ที่จะเหมือนมา support มา support แล้วก็มีเซอร์ไพรส์ด้วยแต่ยังไม่บอกว่าคืออะไรค่ะ
เออได้ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับ